ได้เวลาอาบน้ำนะ โจจ๋ามาลูกเร็วมา โจโจจ้าจ๋า อาบน้ำลูกเร็วตรงนี้เลย เร็วเร็วเก่งมาก ไปเข้าฝักบัวโจมานี่ โจ เข้ามา ทำไมมันน่ารักอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวไปอาบน้ำเลยนะ ดีมาก ว่าไงไหมว่าไงไหม ไปโจไปเอาตัวผ่านน้ำก่อนเร็ว เดี๋ยวเข้าฝักบัว ไปเข้าฝักบัว เดี๋ยวไปเข้าฝักบัว เนี่ยทำเหมือนจ้าจ๋าน่ะ <laughs> เกาะอะไรป่าแล้วนี่เร็ว อาบน้ำอาบน้ำดีๆ <laughs> บ้านอื่นเป็นไงไม่รู้นะบ้านนี้ง่ายๆง่ายจังเลย ง่ายจังเลย เนี่ยตัวยังไม่เปียกเลยไปนู่นไปโดนน้ำ แม่จ๋าฉลาดนะเดี๋ยวป้าป๋าให้ขนม